คงไม่ฟ้องค่ะ จริงๆหนูอยากให้จบลงด้วยดีด้วยซ้ำตัวเราเองเราก็รู้สึกว่า ช่วงที่มันมีความรักความหวังดีต่อกัน มันก็มีในช่วงนั้นที่ ที่แม้ว่ามันจะไม่ได้มาก แต่ว่ามันก็ยังมี เราก็อยากให้จบลงได้ด้วยดี สามารถเจอกันได้ คุยกันได้ ร่วมงานกันได้ในอนาคต
อ่ะพี่ฟ้าเป็นไงบ้างกับผลการตัดสินของศาลชั้นต้น
เรา
อืม
ไม่ต้องจ่าย
คือจริงๆหนูก็รู้มาสักพักแล้วค่ะ แต่ว่าก็รอทางองค์กรแล้วก็ทางทีมทนายว่าเราจะสามารถพูดเรื่องนี้ได้ตอนไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าอันนี้ก็ยังเป็นการชนะแค่ศาลตั้งต้นเฉยๆค่ะ แล้วก็เขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์ได้สำหรับขั้นที่สองอะไรเงี้ยค่ะ แต่ภาพโดยรวมที่เราคุยกับทางทีมทนาย เราก็ต่อสู้เพื่อความถูกต้องแล้วก็ข้อเท็จจริงทั้งหมด เราก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรต้องกลัวค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกำลังใจดีมากๆจากทุกๆคนที่พอทางทีมทนายได้มีการประกาศออกไป ทุกคนก็คือแห่กันเข้ามาให้กำลังใจพี่ๆในวงการบันเทิง ทุกคนเหมือนเหมือนรอฟังข่าวนี้กันมานานอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับปีนี้กับการเริ่มต้นก็มารอดูในขั้นตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามดู
เราก็เหมือนจะ ไปได้สวย
ไปได้ดีค่ะ ก็มีการถามทางทีมทนายกับบอสว่าเราเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างกับขั้นตอนต่อไปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าสุดท้ายแล้วคือเราสู้ด้วยความความจริงความถูกต้องไม่มีอะไรต้องกลัว แล้วก็ดูทิศทางในขั้นที่สอง ก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ
เบาใจขึ้นไหมครับ
เบาใจ เพราะจริงๆถ้าพูดตรงๆคือหนูไม่ได้ ไม่ได้กลัวอยู่แล้วสำหรับการที่เขา เอ่อยื่นฟ้องเรามาตั้งแต่แรกสำหรับ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน ซึ่งเรามองว่ามันไม่สมเหตุสมผลและไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายหรือจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร เพราะว่ามันก็มีส่วนในในส่วนของการที่เราเสียเวลาเสียโอกาสหลายๆอย่างด้วยนะตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ไม่กังวลค่ะ เพราะหนูเชื่อว่าสุดท้ายแล้วความถูกต้องและความยุติธรรมมันมีอยู่บนโลกจริงๆ และศาลเขาก็น่าจะมองเห็นด้วยค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่มันเกิดเรื่องมันกวนใจเราแค่ไหน
ก็กลัวนะ เพราะว่าเหมือนเราจะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับธุรกรรม เกี่ยวกับการทำงานหรืออะไรเงี้ย มันก็จะมีเหมือนเป็นแผลในใจเราว่า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยอะไรเงี้ย เหมือนรั้งเราไว้ เหมือนเป็นโซ่แบบที่ติดขาเราไว้อะไรเงี้ย เหมือนวันนี้ก็ได้ปลดออกไปหนึ่งข้อแล้ว
อืม
ก็รอดูต่อไปว่าเราจะเป็นอิสระจากความ กังวลใจตรงนี้เมื่อไหร่คะ
เราได้ขึ้นศาลมาแล้วใช่ไหม
ขึ้นค่ะ
จำวันที่ขึ้นอยู่หน้าบัลลังก์ได้ไหมตอนนั้นที่ไปเพราะว่าหลายคนก็ไม่ไม่ได้อยากไปยืนตรงนั้นแต่เราไปยืนตรงนั้นเห็นมวลเป็นยังไงบ้าง
จำได้ เหมือนอีโมเลย
เหมือนโมเลยเหรอ
ขอบคุณที่ทำให้โลกนี้
ยอมแล้ว จริงเหรอ
ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าโลกนี้มีความยุติธรรมล้อเล่นค่ะ คือแต่ความรู้สึกไม่ต่างกัน มันเหมือนมีความกดดันด้วย แล้วก็ตัวฟ้าเองฟ้าได้ได้เจอกับทางคู่กรณีด้วยกับทางโจทก์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนิดนึงก่อนที่เราจะเริ่มขั้นตอนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฟ้ารู้สึกไงเพราะว่าในใบมันเขียนว่าจำเลยทั้งๆที่เราก็ดำเนินชีวิตมา เออเส้นทางสายกลางตลอดเออแต่อยู่ดีต้องมาโดน คำว่าจำเลยมันรู้สึกยังไง
มันอยู่ที่มุมมองเขาเลย เขาอาจจะมองในมุมมองเขาว่าเราเป็นจำเลยจริงๆ แต่สำหรับเราเราก็พร้อมที่จะพิสูจน์ความจริงและข้อเท็จจริงถึงความถูกต้องและตัวหนูเองหนูว่าอยากได้ความยุติธรรมอยากพิสูจตัวเองด้วยว่าไอ้สิ่งที่เขาเคยหมิ่นประมาทเราต่างๆในเพจในอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างมันก็ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงเสมอไป เราก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะพูดความจริงต่อหน้าศาลณตอนนั้นก็มีทั้งความกดดันแล้วก็ความ กล้าหาญอยู่ในตัวเองด้วยแล้วก็ขอบคุณที่วันนั้นเรากล้าที่จะพูดกับเขา
อืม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  อืม
กล้าที่จะ ยืนหยัดเพื่อตัวเองด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาหนูก็กลัวมาตลอด แล้วก็เหมือนเกรงใจด้วย ไม่กล้าด้วย แต่ว่าณวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางบอส แล้วก็ทีมทนายที่สู้ไปด้วยกัน แล้วก็คอยให้กำลังใจกันตลอดค่ะ
อืม
คุยกันตลอดถึงเรื่องนี้ว่าไปถึงไหนแล้วอะไรยังไง
อืม
ซึ่งบอสก็หาทางทีมทนายที่ดีที่สุด แล้วก็รอบคอบที่สุด เพื่อที่จะให้เราเอ่อไม่เกิดข้อผิดพลาด หรือว่าตกหล่นอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าถ้าวันนั้นเราไม่ได้ตัดสินใจมันความกลัวมันก็จะอยู่กับตัวเราไปตลอด
ใช่ เพราะว่าหนูก็ สิบปีเนาะ
อืม
สิบปี เราเพิ่งจะได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนปีที่เก้า ปีที่สิบเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ไม่ตัดสินใจหนูว่าสัญญาก็คงต่ออัตโนมัติไปถึงสิบสองปีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
ก็ดีแล้วที่เราตัดสินใจ มาประกวดมิสแกรนด์ได้เจอบอสด้วย ได้เจอผู้ใหญ่ที่พร้อมที่จะยืนเคียงข้างเราสู้ไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ขออนุญาตมีการได้คุยกันนอกรอบไหมกับเขาอะ
เอ่อมีได้คุยตอนที่อยู่ที่ศาลเลยค่ะ ที่เจอกันครั้งแรกเลยค่ะ ก็ เป็นประโยคที่เราก็คุย เหมือน เหมือนตอนที่เรายังอยู่กับเขาเลยอย่างเงี้ยก็ก็บอกเขาเขาก็เหมือนแบบอยากให้เราเข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงฟ้องเรา เราก็บอกว่าเราไม่เข้าใจหรอก เพราะว่า
มันไม่มีใครเข้าใจ
มันเราไม่เข้าใจ แต่มานั่งคุยกับเขาสองคนที่ที่ที่หน้าศาลเนี่ยแหละค่ะก็บอกว่า เราเราก็ไม่อาจที่จะเข้าใจได้จริงๆ แต่ก็อยากให้แม่เรียกเขาว่าแม่อะค่ะก็อยากให้แม่เข้าใจด้วยว่าทำไมวันนี้หนูต้องสู้ เพราะว่าที่ผ่านมาเรา ช่วงที่เรา ไม่ได้มีวันเนี้ย เราก็ไม่ได้รับการติดต่อจากใครเลยจริงๆ
อืม
แต่พอวันนี้วันที่เราพอจะยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเอง เรากลับมาเจออะไรแบบนี้ก็อยากให้เขาเข้าใจเราด้วย ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยมีความรักความหวังดีต่อกัน มันก็เคยมีเคยเกิดขึ้นอยู่จริงค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ประนีประนอมอ่อนน้อมมาโดยตลอด
หนูก็ยอมตลอดเวลาอย่างเช่นตอนที่เราไปประกวดรายการ The Voice เราก็ยอมที่จะโดน โดน เราก็ยอมที่จะ เราก็มีการโทรไปหาทางทีมงาน The Voice ว่าให้ตัดเราออก ลบคลิปเราออกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยอม ยอม ยอมตลอด หรือว่าแม้กระทั่งตอนที่เราจะประกวด Miss Grand สุพรรณในปีก่อนหน้านั้น เขาก็โทรไปทาง P อ่า มีข้อความไปทาง พี ดี Miss Grand สุพรรณว่าถ้าให้เราเข้ารอบก็จะฟ้อง เราก็ถูกตัดสิทธิ์ออกไปอย่างเงี้ย จน จนมาประกวด Miss Grand กรุงเทพถึงได้แบบเรา เราพร้อมแล้วจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็หลายปีอยู่ค่ะ หลายนานอยู่ที่เรายอมแล้วเราก็ไม่สู้เพื่อตัวเอง
ในระหว่างที่สู้คดีเนี่ย มันสร้างความเสียหาย เป็นเงินเยอะกับเรามาก เรื่องเนี้ย
ไม่มากไม่น้อยค่ะ เราก็ต้องมีการมีค่าใช้จ่ายด้านการด้านทีมทนายด้วยเหมือนกัน ด้านกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
จะคุยยังไงไหมครับว่าคดีมันน่าจะจบยังไงบ้างหรือว่าเร็ววันนี้จะจบไหมเพราะว่ามันก็ยืดเยื้อมาสามปี
อ๋อ ก็คุยกับอา เรียกว่าคุณ คุณอาสา สา สาครนะคะว่า เอ่อ เราจะมีวี่แววว่ามันจะจบยังไง ฟ้าต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ถ้าขั้นเลวร้ายที่สุดเป็นยังไง แล้วก็ข่าวดีที่สุดมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีการบอกกับเราตรงๆว่าโอเคฟ้า ถ้าเลวร้ายที่สุดแบบนี้นะ ให้เราเตรียมอะไรยังไงบ้าง แต่อาก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วคือใบเบิกความทั้งหมดที่เราเป็นลายลักษณ์อักษรมันคือความจริงทั้งหมดที่เราพร้อมจะสู้ เขาก็ไม่กลัว เราก็ไม่กลัว ทีมเราก็พร้อมที่จะพิสูจน์
อย่างตอนนี้แนวโน้มมันดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้ว
ถ้ากระบวนการทั้งหมดมันจบลงถ้าพี่ฟ้าชนะพี่ฟ้าคิดว่าจะฟ้องกลับไหมคะในสิ่งที่เขาทำกับเรา
ค่ะ คง คงไม่ฟ้อง
ก็คือ
เฮ้ย คงไม่ฟ้องค่ะ
ก็คืออโหสิกรรมกันไปหมดหมดเวรหมดถ้ามองในมุมสนามหมดเวรหมดกรรมกันไป
จริงๆหนูอยากให้จบลงด้วยดีด้วยซ้ำ ตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าช่วงที่มันมีความรักความหวังดีต่อกัน มันก็มีในช่วงนั้นที่ ที่แม้ว่ามันจะไม่ได้มาก แต่ว่ามันก็ยังมี เราก็อยากให้จบลงได้ด้วยดี สามารถเจอกันได้ คุยกันได้ ร่วมงานกันได้ ในอนาคต มีอะไรให้เราช่วยเหลือ เราก็อยากช่วย อยากให้มันจบลงแบบนั้นมากกว่าค่ะ
แสดงว่า
สาเหตุที่ผ่านมาที่ทำให้พี่ฟ้าไม่มีเพลงของตัวเองมันเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไหม
เกี่ยวค่ะ เกี่ยว เพราะว่าในสัญญาก็คือห้ามทุกอย่าง ห้ามร้อง ห้ามร้องเพลง ห้ามเดินแบบ ห้ามเป็นพิธีกร ห้ามทุกอย่าง ใช่ค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะมีเพลงเป็นของตัวเองได้
ก็เราจะได้มีข่าวดี
ก็
เราได้
ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าแฟนคลับเราก็รอคอยเพลงของเราจริงๆสักทีที่ ที่ไม่ใช่ The One and Only ที่แบบเป็นแนวของการประกวดอย่างเงี้ย อยากเห็นเพลงที่เป็นเพลงแนวพี่ฟ้าโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนุกลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้มันก็เป็นบรรทัดฐานให้น้องที่อยากมาสมัครมิสแกรนด์เขาได้ไปเคลียร์ตัวเองก่อนหรือว่ายังไงฟ้าแนะนำมาถ้าจะอยากมาเป็นนางงามอย่างเงี้ย
มันก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ บางทีองค์กรก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้ทุกครั้งหรือได้ตลอด ถ้าหากว่าข้อเท็จจริงบางทีเนี่ยความผิดพลาดเกิดจากเด็กก็มี เพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆ เอ่อดูเรื่องของสัญญาให้ดี สุดท้ายก็มีผลต่อการตัดสินใจในการประกวดเช่นเดียวกัน แล้วมันก็จะมีปัญหาบานปลายตามมาได้อีก อย่างที่บอกไปว่านั่นแหละค่ะ บางครั้งองค์กรก็ไม่สามารถที่จะปกป้องเราได้ อย่างตัวฟ้าเองเนี่ยฟ้าก็พร้อมพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าเราเจออะไรมาบ้าง แล้วความโชคดีก็คือเรามีศิลปิน ที่เคยอยู่ในค่าย เขาเคยเจอเหตุการณ์เดียวแบบเรา เรามีพยานที่พร้อมจะสู้ไปด้วยกันก็เยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเคสที่หนูว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากเจอ เป็นไปได้ จะเซ็นสัญญาอะไรจะทำอะไรก็คิดดีๆค่ะ